ไปเอาเครื่องครัวมาแม่จะเปิดท่อละล้างอ่อมแม่มาซื้อก็ซื้อไง เขาเรียกก็นั่งให้เขายิงนะ
ไปรื้อกลับวันนี้เนี่ยบอกน้องมาแล้วช่วยยกหน่อย
ไปเอามาแม่จะตั้งร้านอ่อมซื้อจากผักชีลาว
บ่อสองครับ
แล้วก็ให้ยิงเงินเงินให้อย่างเดียว
รื้อที่เราฟังครับ ตายเยอะอยู่เนี่ยมันร้อน
นี่
มาสเตอร์ชีตมาสเตอร์ชีตเนี่ยทีเดียว ทีละพัน
ตัดสินใจเลยลูกเอานี่บอร์ดนี่ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ปุ้ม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  ทีละบ่อทีละบ่อไปก็ยังดี
เนี่ย
ต้องมายืนดักฝั่งนี้ มันไหลไปทางแม่ หญิงมายืนฝั่งนี้
วิชาแม่ไม่ได้ผลก็บ้างไม่มาหาแม่สักตัวเลยเนี่ย
หญิง หญิงมายืนฝั่งนี้ มานั่งฝั่งนี้ มานั่งฝั่งนี้
ยิงน้ำเติมไม่ไหลละ
ไหนผมปิดไว้ หญิงนั่งฝั่งนี้
วิชา
ตรงนั้นนะถูกแล้ว
นี่ไงวิชาเรียกกูมา
ยืนอยู่ตรงนั้นถูกแล้วดักมันไว้
เดินไป
แม่มันเดินแม่มันเดินมาหาแม่เอา
มันรู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้มันน่าจะมานี่มานี่ลูกมา
ไปมันไปอยู่แล้วเย็นเย็น ไป
โอ้ย
พออยู่แล้วล่ะวันนี้บ่อเนี้ยน่าจะพออยู่ ลูกค้ามายกบ่อถึงหน้าบ้านนะครับ สั่งได้นะครับเราพักเพาะคัดแยกไว้ให้ได้นะครับ บ่อไหนฟาร์มไหนจะไปต่อยอด มันก็เดินไปหาแม่ ดักมันไว้ เลือกเอาคนนี้
คนใดอยากไปเที่ยวก็มา
ย้ายบ้านไป
คนใดอยากย้ายบ้านก็เดินมาลูกเดินมาหายายเนี่ย เดินมาเดินมาโอ้ย
สวยครับนี่ ปริมาณคับแก้วนะครับ5 บาท10 บาท20 บาท30 บาทต่อตัวนะครับ ตามรุ่นตามไซส์เลือกได้นะครับ ไปนิดๆหน่อยๆไปแล้วครับ อย่าให้มันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่หลบมันเยอะ จะได้รื้อทีละฝั่ง เดี๋ยวมันจะเดินไปหาแม่วนวนวนกับเนี่ยวนกระมังไปนู่นละนะ ฉลาดไอ้พวกนี้